คนไม่มีเวลาจะสวดได้อย่างไร การสวดมนต์เริ่มมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ คนไม่มีเวลาจะสวดตอนไหนดี ทุกคำถามมีคำตอบที่นี่ค่ะ คนไม่มีเวลาจะสวดมนต์ได้อย่างไร นอกจากเป็นพิธีกรรมทางศาสนาแล้ว การสวดมนต์มีประโยชน์อะไรบ้าง มีนักวิจัยบอกว่าการสวดมนต์ ช่วยรักษาสุขภาพได้ เรื่องนี้จะอธิบายได้อย่างไร สวดโดยทราบความหมายกับไม่ทราบความหมาย ให้ผลแตกต่างกันไหม การสวดมนต์มีที่มาจากไหนอย่างไร การสวดมนต์เริ่มต้นมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ซึ่งยังไม่มีการบันทึกคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นลายลักษณ์อักษร สมัยก่อนใช้วิธีการที่เรียกว่า มุขปาฐะ คือการท่องจำ เวลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนอะไรไว้ พระภิกษุก็จะท่องจำ แล้วบอกต่อกันไป ดังนั้นการสวดมนต์ก็คือการสาธยายธรรม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนเอาไว้ เป็นการมาทบทวน เพราะถ้าไม่ทวนบ่อยๆก็จะลืม และถ้าเป็นหัวข้อธรรมที่สำคัญ ก็ยิ่งต้องท่องกันบ่อยๆ ส่วนหัวข้อธรรมที่นานๆจะใช้สักครั้ง ก็แบ่งหน้าที่กันว่า พระภิกษุรูปไหน จะท่องจำหัวข้อธรรมอะไร แต่ถ้าเป็นเรื่องหลักๆ เช่นคุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ การพิจารณาความไม่เที่ยงอนัตตาความทุกข์ ก็จะมีการทบทวนสม่ำเสมอ โดยแบ่งมาเป็นการสวดมนต์ทำวัด หรือเป็นการบทสวดมนต์ของเด็กๆ ที่สวดอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา คือระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณเป็นพื้นฐานสำคัญ นอกจากเป็นพิธีกรรมทางศาสนาแล้ว การสวดมนต์มีประโยชน์อะไรบ้าง การสวดมนต์ ถือว่าเป็นการเตรียมใจให้พร้อมเบื้องต้น สำหรับการทำสมาธิ วิถีชาวพุทธที่ประกอบด้วยทาน ศีลภาวนา คำว่าภาวนาคลุมทั้งสวดมนต์ ทั้งนั่งสมาธิอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นการสวดมนต์ถือเป็นการภาวนาอย่างหนึ่ง มีอานิสงส์ทำให้ใจสงบเป็นสมาธิ นี่ประการแรก และประการที่สองการสวดมนต์เป็นทางมาแห่งบุญเรียกว่าภาวนามัย คือบุญที่เกิดจากการทำภาวนา ใครก็ตามที่สวดมนต์บ่อยๆ เวลาจะเจอเหตุร้าย ก็จะแคล้วคลาดไป และสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น โบราณบอกว่าเทวดาจะลงมารักษา เพราะเทวดาเขาก็อยากได้บุญ แต่เขาอยู่ในภาวะที่เป็นกายละเอียด ทำบุญเองไม่ได้ ดังนั้นถ้าเขาอยากได้บุญ เขาจะดูว่าใครทำความดี เขาจะลงรักษา พอลงรักษาแล้วเวลาคนนั้นไปทำความดี เขาจะได้ส่วนบุญด้วย ในฐานะเป็นผู้สนับสนุน คนไม่ค่อยมีเวลาจะสวดมนต์ตอนไหนดี มีโยมอาจารย์คนหนึ่ง เขาสอนอยู่คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เขานอนวันละ4 ชั่วโมง เที่ยงคืนถึงตีสี่ทุกวัน ตลอดมา 20 กว่าปี เขามีงานเยอะ ทั้งสอนหนังสือ ทำวิจัย ทำงานบ้านทุกอย่าง ดูแลทุกเรื่อง แต่เขาสวดมนต์วันหนึ่งได้เป็นร้อยจบ สวดอิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ จบหนึ่งก็ราว3 นาที เวลาขึ้นรถไปมหาวิทยาลัย ก็สวดมนต์ในใจไปเรื่อยๆ ถ้าตอนไหนอยู่คนเดียวก็สวดเบาๆ แทนที่จะปล่อยให้คิดฟุ้งซ่าน เรื่องนั้นเรื่องนี้ สวดมนต์ไปเรื่อยๆ นี่เป็นตัวอย่างว่างานเยอะก็สวดมนต์ได้ ตัวเราเองในแต่ละวัน มีเวลาที่ไร้สาระเยอะมาก ถ้าเอาเวลาเหล่านี้มาสวดมนต์ ก็จะได้หลายรอบ แทนที่จะปล่อยใจให้ไปคิดเรื่องอื่น อาบน้ำอยู่ก็สวดได้ ไม่บาป เพราะการระลึกถึงพระรัตนตรัย คือการแสดงความเคารพหลังหน้าแปรงฟัน สวดได้หมด กินข้าวยังสวดได้เลย ทำอย่างนี้แล้วจะไม่มีคำพูดว่า ไม่มีเวลาสวดมนต์ ไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม เพราะสามารถทำได้ในทุกอิริยาบถ คนทั่วๆไปสวดมนต์ใส่น้ำกับพระสงฆ์ สวดมนต์ใส่น้ำ ผลึกน้ำจะมีความแตกต่างกันไหม ตรงนี้น่าสนใจค่ะ ถามว่าข้าวก็ตาม น้ำก็ตาม มันรู้จักภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน ภาษาไทยด้วยหรือ ตอบว่าจริงๆแล้ว ไม่ใช่เรื่องของภาษา แต่เป็นเรื่องของกระแสใจ ตอนที่เราพูดว่าขอบคุณ จะใช้ภาษาไหนก็ตาม กระแสใจที่ออกมา จะเป็นกระแสของความรู้สึกที่ดี แต่ถ้าพูดว่าโอ้โหไอ้โง่ แม้จะพูดในการทดลองก็ตาม กระแสใจเริ่มเปลี่ยนแล้ว พอกระแสด้านลบออกมาซ้ำๆกันทุกวัน ก็จะส่งผลให้ข้าวและน้ำที่แม้ไม่รู้จักภาษาพูด แต่สามารถสัมผัส ถึงกระแสความรู้สึกที่ออกไปได้ ทำให้กระแสนั้นไปส่งผลต่อลำดับโครงสร้างโมเลกุลของน้ำ ส่งผลต่อการเจริญเติบโต ของแบคทีเรียในข้าวได้ ดังนั้น ถ้าเราสวดมนต์ทุกวันด้วยความดื่มด่ำซาบซึ้ง ก็จะมีคลื่นที่ดีออกมาจากภายใน ให้กับตัวเราเอง สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นในชีวิต เลือดหรือน้ำในตัวเรา ถ้านำไปส่องกล้องแล้วผลึกจะต้องสวยมาก ผิวพรรณวรรณะก็จะผ่องใส รูปร่างหน้าตาก็จะดีขึ้น เพราะฉะนั้น ถ้าเราปรารถนาให้ตัวเรามีสุขภาพแข็งแรง มีความเบิกบานผ่องใส ก็ควรจะสวดมนต์เถิด เครื่องสำอางยี่ห้อไหนก็สู้ไม่ได้ มีนักวิจัยชาวตะวันตก วิจัยว่าการสวดมนต์ช่วยรักษาสุขภาพได้ เรื่องนี้ จะอธิบายได้อย่างไรบ้าง คนเราประกอบด้วยกายกับใจทั้งสองส่วน ส่งผลเนื่องกัน ถ้าตอนไหนเรามีเรื่องเครียดไม่สบายใจ หลายหลายวันเข้า เรามีสิทธิ์ที่จะไม่สบายได้ ตัวอย่างเช่น มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อ นอนไม่หลับ มีโรคนั้นโรคนี้เข้ามาแทรก ถ้าตอนไหนรู้สึกสบายใจ อารมณ์ดี รู้สึกมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต หน้าตาผิวพรรณจะสดใส กายกับใจจะส่งผลเนื่องกัน ขณะเดียวกันถ้าร่างกายไม่แข็งแรง ป่วยนานๆใจก็ย่อมหดหู่ไปด้วย แต่ถ้าร่างกายแข็งแรง ใจเราจะมีโอกาสสดชื่นมากกว่าทั้งสองส่วน ส่งผลซึ่งกันและกัน ทีนี้การสวดมนต์ทำให้ใจเรานิ่งสงบและสบายใจ พอสบายใจ ใจที่ได้สมดุล ย่อมนำไปสู่ภาวะร่างกายที่สมดุลด้วย จึงทำให้คนที่สุขภาพดีอยู่แล้ว ดียิ่งขึ้นไป ถ้าหากป่วยไข้ไม่สบาย ก็จะทุเลาลง สวดโดยทราบความหมายกับไม่ทราบความหมาย ให้ผลแตกต่างกันไหม ถ้าเราทราบความหมายก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าไม่ทราบความหมาย ก็อย่าไปคิดว่าไม่ได้ประโยชน์ หรือเวลาฟังพระสวด แม้เราไม่รู้ความหมาย แต่เราก็รู้ว่าท่านสวดบูชาพระรัตนตรัย แล้วก็มีนัยยะที่ดี แต่ถ้าเราตั้งใจฟังคำสวด โดยทำใจนิ่งๆ สงบสงบเพียงเท่านี้ บุญเกิดขึ้นอย่างมหาศาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเปรียบว่า การทำใจให้สงบแม้เพียงช่วงสั้นๆ เพียงแค่ช้างกระดิกหู งูแลบลิ้น อานิสงส์มหาศาลยิ่งกว่าสร้างโบสถ์ สร้างวิหารอีก เพราะฉะนั้น เวลาที่เราสวดมนต์ หรือเวลาพระท่านสวดนานเป็นสิบสิบนาที ถ้าเราทำสมาธิแล้ว ฟังด้วยใจที่สงบ บุญมหาศาลเลยนะจ๊ะ เวลามีการสวดมนต์ในงานใดก็ตาม ขอให้ตั้งใจฟัง พนมมือหลับตาทำใจนิ่งๆ อยู่ที่กลางท้อง ระลึกถึงพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้ง แล้วก็ฟังไป อย่างนี้ถูกหลักวิชา บุญกุศลจะเกิดขึ้นกับเราอย่างมหาศาล อย่าว่าแต่คนเลย ในอดีตมีครั้งข่าวได้ฟังธรรม แม้ฟังไม่รู้เรื่องเลย แต่ฟังแล้วซาบซึ้งสบายใจ มีความสุข อานิสงส์ฟังพระสาธยายธรรม ทำให้ค้างคาวไปเกิดเป็นเทวดา แต่ค้างคาวส่งใจไปตามกระแสเสียงของสวดมนต์ของพระ บุญยังส่งผลให้ไปเป็นเทพบุตร ฉะนั้นอย่าดูเบาการสวดมนต์ ถ้าเราสวดเองต้องยิ่งได้บุญทับทวีคูณ การสวดมนต์ยาวหรือสั้น ได้บุญมากน้อยกว่ากันหรือไม่ ก็ไม่ถึงขนาดกับว่า สั้นยาวแค่ไหนจะได้ผลเท่าไหร่ ถ้าสวดสม่ำเสมอ สวดด้วยใจที่สงบบุญจะเกิด ยิ่งใจสงบเท่าไหร่ บุญก็ยิ่งเกิดมากไปตามส่วน เด็กเล็กๆ ก็ให้หัดสวดสั้นๆก่อน โตขึ้นก็สวดยาวขึ้น การสวดมนต์ยังเป็นการทบทวนคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ไม่ถึงขนาดว่า ระหว่างสวดต้องคิดถึงคำสอนไปด้วย เน้นทำใจให้สงบ จะเป็นการระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ ในระดับที่ลึกกว่า ไม่ต้องสวดไปด้วย และนึกว่าพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไปด้วย จะรบกวนความเป็นสมาธิ ให้สวดด้วยใจนิ่งๆ เพราะใจที่นิ่งแล้วสวดมนต์ ความซาบซึ้งในพระรัตนตรัยจะเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ การสวดมนต์แบบออกเสียง กับไม่ออกเสียงอย่างไหน ได้บุญมากกว่ากัน ถ้าสถานที่เหมาะสมสวดออกเสียงดีกว่าค่ะ จะทำอะไรก็ตาม ถ้าอยู่ในใจก็แค่แรงระดับหนึ่ง แต่ถ้าพูดออกมาจะแรงเพิ่มขึ้น ถ้าลงมือทำก็หนักขึ้นไป อย่างเช่นคิดจะทำร้ายคนอื่น ก็ส่งผลแค่ในใจชักจะไม่ดี ถ้าพูดว่าฉันจะเล่นงานแก ผลจะหนักขึ้น แต่พอลงมือทำร้าย ผลจะออกมาแรงที่สุด เพราะฉะนั้น การสวดมนต์ก็เหมือนกันค่ะ ออกเสียงดีกว่าเยอะ รวมเกร็ดความรู้เรื่องการสวดมนต์